มองเห็นว่าน่าจะมีปลาติดครับผม วนกลับมาดู ติดจริง ๆ ด้วยครับ โอ้ย โอ้ยดิ้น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 ใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับสวัสดีครับ มาดูเหยื่อกันครับ โวยวายโวยวาย
โตโวยวาย
ภาษาใต้เรียกเหยื่อวายครับผม
เออไปนู้นก็แยกโตโวยวาย
ครับคลิปนี้เดี๋ยวพาไป ปักเบ็ดปลาดุกปลากดกันต่อนะครับ มีหลายคนขอมาครับผมว่าอยากให้ อ่า ปักเบ็ดปลาดุกปลาปลากดกันอีกก็เลยเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจัดให้ครับผม ตอนไปปักไม่ได้ถ่ายเหมือนเดิมนะครับพอดีมันเป็นกลางคืนก็เลยแบบ พาไปดูกันตอนที่ว่าเปลี่ยนเหยื่อครับผม
ว่าว่าตักปลาใส่จาเหลี่ยม ว่ากุบติ้งยกคลองกันกินตังปลา
เดี๋ยวนะนี่ ไปดูเบ็ดกันเลยครับผม ตามคำขอนะครับคลิปนี้ พี่ๆนานาบอกว่า อยากให้ถ่ายคลิป ปักเบ็ดปลาดุกทะเลกันอีกสักคลิปครับ
เฉียวเลย
สวัสดีพี่ๆนาๆนะครับผม พาเที่ยวทะเลกันอีกสักคลิปครับผม อากาศดีมากครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักครับ ชมบรรยากาศไปก่อนครับผมยังไม่ถึงนะครับ ชมวิถีชีวิตชาวเลครับผม จะถึงตาแรกแล้วครับผม โอ้ยติดแล้วครับ ตาที่สองก็โดนแล้วครับผม ปลาดุกครับผม หลุดในเรือพอดีครับ เปิดคลิป เปิดคลิปมาตาที่สองก็โดนแล้วครับผม ดูว่าจะได้สักกี่ตัว ติดอีกแล้วครับโอ้ย มาดูอีกแล้วครับผม วิวสวยมากครับผม ชมบรรยากาศกันยาวๆเลยครับ
อ่าวปากพนังนะครับนะครับผม อ่าวปากพนังอ่าวปากนครครับ วิวสวยมากครับ
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
ดูลูกกุ้งลูกปลากระโดดเพียบเลยครับ เบ็ดปากสองร้อยตามเหมือนเดิมนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานได้เยอะครับผมแต่ว่าพอดีฝนมันตกเมื่อวานผมไม่ได้มาถ่าย เมื่อวานได้ปลาดุก หลายโลครับผม เมื่อวานฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามช่องอ่าคืนถิ่นวิถีใต้ด้วยนะครับผม
นี่แต่มีร่องตาติดกันนะ แต่มีร่องตาติดกันนะ
คนละแถว
เอาคนละแถวกัน ต้องติดตาตานี้ติดต่อเดี๋ยว
แล้วไปได้แก่ๆ
โอ้ติดแล้วครับผม โอ้ย ติดแล้วครับ ได้อีกตัวครับผม ปลาดุกครับ น้ำกระเด็นใส่กล้องเลยครับผม <laughs> บรรยากาศสวยบรรยากาศสวยๆครับผม ตอนมาปักไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีออกมาปักตอนยังไม่สว่างครับ ยังได้ปลาดุกสามตัวอยู่นะครับ ใช้เหยื่อไวครับผม โดนอีกแล้วครับ ปรากฏครับ ตัวเล็กปล่อยครับผม ปรากฏขี้ลิงครับผม ตัวมันเล็กเกินไปครับผมก็เลยปล่อย ติดอีกแล้วครับผมปรากฏครับ ปรากฏเหมือนเดิมครับปรากฏ ปล่อยเหมือนเดิมครับ ปรากฏน้าจะปล่อยนะครับพอดีแบบมัน ถ้าตัวใหญ่ๆก็เอาครับแต่นี่พอดีตัวมันไม่ใหญ่ ถ้ามันโตอีกหน่อยครับค่อยมาเอาใหม่
ว่าบางครั้งแค่หน้าเบือนไปเลย
ดูมีเกาะเล็กๆด้วยครับผม โดนที่เล็กครับปลาดุกครับผม โอ้ย
ถ้าปลาแต่ว่าผมก็ตัวแรกไม่ได้บางครั้ง
ได้ปลาดุกอีกตัวครับ
มา
มันมากินอยู่ข้างเกาะนี่ครับผม เกาะเล็กๆครับผม ดูหลายๆมุมครับ ชมวิวข้างหลังมั่งครับ เอาติดปรากฏครับข้างหน้าติดปรากฏเดี๋ยวหมุนกล้องไม่ทันครับผม หมุนกล้องไม่ทันครับผมติดปรากฏตัวหนึ่งครับตะกี้ ปล่อยไปแล้วครับตัวมันไม่ใหญ่ บรรยากาศแบบนี้ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วครับผม พี่น้องที่อยู่ไกลๆบ้านกันนี่แหละครับนึกถึงวิถีชีวิตบ้านเราแน่นอน ไปอยู่ที่ไหนก็ หลังเลิกงานมาพักผ่อนวันไหนวันหยุดอะไรก็ รับชมคลิปกันก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ลุ้นตานี้ครับผมติดติดโอ้ยติดครับผม อืม น้าบอกว่าให้ลุ้นตาข้างหน้าโดนจริงๆครับ
นี่ก็น่าได้
เออลุ้นตานี้ต่อครับ ติดสองตัวติดต่อกันเลยครับโอ้ย สุดยอดเลยครับ ติดตึ้งกันเลยนะ การจริงหมายตายเรา <laughs> สองตัวติดเลยครับตะกี้
ไอ้เสื้อตัว
ติดอีกแล้วครับผม ปรากฏครับปรากฏ ปรากฏไฟครับผม ช่วงไหนปลาไม่กินก็ชมวิวครับผม ทะเลสงบดีมากเลยวันนี้เงียบกิ๊บ เดี๋ยวให้ชมวิวข้างหลังด้วยครับ อากาศดีจริงๆเลยวันนี้ ถ้ากล้องเป็นกล้อง อ่าที่ถ่ายเป็น โฟร์ เค อะไรได้น่าจะ สวยสวยมากเลยครับผม อย่างทางภาคเหนือภาคอีสานก็ วิธีหากินอาจจะมีหลายรูปแบบเหมือนกันครับผม ทางภาคใต้ก็มีหลายรูปแบบครับเพราะว่ามีทั้งภาคใต้ก็คือแบบมีทั้ง โซนโซนน้ำจืดนะครับแล้วก็โซนทะเลแบบนี้ครับผม โซนทะเลก็จะทำวิถีประมง พื้นบ้านแบบชาวเลครับ โซนน้ำจืดก็ คล้ายๆทางภาคอีสานทางภาคเหนือครับ หากินตามแม่น้ำ ตามอ่างตามเขื่อนครับ โดนอีกแล้วครับผมปลาดุกหมานหมานครับ ชมกันต่อเลยครับผม โดนอีกแล้วครับ ปลาดุกอีกแล้วติดต่อกันเลยครับ สองตัวติดต่อกันเลยหมานหมานอีกแล้ว นะครับ ช่วงไหนปลาไม่กินก็พี่ๆน้องๆพี่ๆน้าๆก็ ชมวิวชมบรรยากาศกันนะครับ อากาศดีมากแบบนี้เริ่มจะมีลมลงแล้วครับผมแต่ว่า ดึงขึ้นมา ไอ้ตาไหน ติดก็ เปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับตาที่ไม่ติดก็ได้เปลี่ยนเหยื่อได้มาดูรอบสองครับผม แต่เดี๋ยววันนี้ผมขอถ่ายให้พี่ๆนาๆดูรอบเดียวนะครับ รอบสองอาจจะไม่ได้มาถ่ายครับ เพราะว่ารอบสอง น่าจะดูอีกทีประมาณ ช่วงบ่ายอะครับ พอช่วงบ่ายมันจะมีลมครับผมแล้วทีนี้เรือ เรือมันลำไม่ใหญ่ครับผมก็เลยแบบ อ่าถ้ามาสามคนเนี่ยจะลำบากครับ ก็เลยแบบให้ดูแค่ช่วงเช้ารอบเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้ามาดูช่วงบ่ายเดี๋ยวมาสามคนเดี๋ยวมันจะมีลมแล้วก็น้ำกำลังขึ้นด้วยครับผม แล้วทีนี้ทำให้มันมีคลื่นครับผมเรือไม่ใหญ่มากก็เลยแบบ เดี๋ยว น้าจะทำงานลำบากครับ ครับพี่ๆนาๆครับอ่าแถวนี้จะเป็นแถว แถวสุดท้ายแล้วนะครับพอดีแถวนี้ก็จะ ดูไปเรื่อยๆแล้วก็จะเข้าบ้านเลยครับผม ติดอีกแล้วครับผม ปรากฏครับปรากฏ ปล่อยนะครับปรากฏ ปรากฏน้าจะปล่อยนะครับถ้าตัวใหญ่ๆก็จะเอาครับผม ตัวเล็กมันไม่ได้ราคาครับ แต่จริงๆเอาไปทำกับข้าวได้อยู่แต่ว่า เอาไว้ก่อนครับให้มันโตค่อยเอาครับผม โดนอีกแล้วครับผมปลาดุก โอ้ยได้ปลาดุกตัวงามอีกแล้วครับ โอ้ยได้ปลาดุกตัวงามอีกแล้ว อย่าลืมนะครับ จบคลิปแล้วฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม อ๋อปาติดเลยนี่ อ๋อครับไอ
ว่าเราจะไป
ไอ
เที่ยวเรียน
แถวแรกตอนที่วิ่งออกมานะครับ น้ามองเห็นว่าน่าจะมีปลาติดครับผม วนกลับมาดู ติดจริงๆด้วยครับโอ้ยปลาดุก ปลาดุกไส้สวยครับผม ติดจริงๆด้วย
ติดเรียกว่าเดียว
<laughs> สุดยอดเลยครับผม น้าแกมองเห็นคันเบ็ดมันจะแบบเนี้ยครับ มันจะสายๆแบบเนี้ย ก็เลยแบบ หันเลี้ยวกลับมามองครับ ติดอีกแล้วครับผม ป <laughs> ลาดุกอีกแล้วครับผม ตาสุดท้ายแล้วครับผม ตาสุดท้ายแล้วครับผมที่จะถึงอะครับ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยครับผมได้ปลาดุกหลายตัวอยู่ มีเบ็ดอยู่ในเรืออีกสามคันก็ เกี่ยว เพิ่มลงไปครับผม ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วนะครับ ได้หลายตัวครับ เดี๋ยวเราไปดูปลารวมที่บ้านกันนะครับ ถึงบ้านแล้วครับผม โอเคครับถึงบ้านกันแล้วครับผมไปดูปลารวมกันเลยครับผม
แต่ตัวไม่ค่อยช่วยช่วย
นี่ก็ว่าแต่ตัว
ตัวไม่แย่นะวันนี้
มาแล้ว
เนี่ย
เย็นเลยตัว
ตักเสียก่อน อืม
นี่ครับผมปลาที่ได้นะ ปลากดก็ติดหลายตัวอยู่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่ก็เลยปล่อย
มันอย่างน้อยวันนี้
นี่ยกยกไปบนน้ำกันยกบนน้ำกันเดี๋ยวแป๊บ โอเคนี่ครับปลารวมครับผม ปลาดุกทั้งนั้นทั้งนั้นเลย โอเคครับ
แต่แต่ว่าน่าสำคัญแต่ว่า
เรียกว่าได้ได้มาร์กใช่ไหม
แต่พัน ห้าบาทพันห้าสิบบาท
วันนี้รอบรอบช่องกันน่าจะได้มาร์กลาแล้วพอเป็นเหยื่อนู่นแล้วนะ
มันไม่แน่
ไม่แน่
อืม
ไอ้นู่นกังอ่ะ
แต่ว่าครั้ง
อ๋อ คลิปหน้า ทำอะไรเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ ชมอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ